สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการ ลงทะเบียนนะครับ ระบบการอบรมใบขับขี่นะครับออนไลน์นะครับผมตรงนี้ก็คือว่าอบรมออนไลน์นะครับก็คือจะเป็นการต่อใบขับขี่นะครับที่ว่าหมดอายุแล้วนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ใบขับขี่หมดอายุนะครับก็จะต้องทำการอบรมใหม่นะครับโดยจะทำการอบรมออนไลน์ได้เลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนใหม่กันครับก็คือ เข้ามาที่เว็บไซต์ DLT นะครับ e-learning นะครับ .com ครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าแรกตัวนี้นะครับกดคำว่าลงทะเบียนใหม่ได้เลยครับ ลำดับต่อมานะครับตรงส่วนนี้นะครับเราก็ใส่ ระบุเลขบัตรประชาชนนะครับตรงนี้ก็ ส่วนบรรทัดที่2ครับก็เป็นการระบุเลขบัตรประชาชนอีกครั้งนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับแล้วก็ระบุอีเมลนะครับแล้วก็มาดูข้างล่างนะครับก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะครับผมต่อมานะครับเมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเราทำการล็อกอินเข้ามานะครับโดยระบุเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดที่เราลงทะเบียนไว้นะครับแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับเมื่อล็อกอินเรียบร้อยนะครับมาดูด้านล่างนี้ครับก็จะมีหัวข้อนะครับอบรมต่ออายุใบขับขี่นะครับรถส่วนบุคคลนะครับขนส่งแล้วก็รถสาธารณะกดสมัครเข้าอบรมนะครับลำดับต่อมานะครับ ก็คือเข้าสู่หลักสูตรที่สมัครนะครับผมก็คือหลักสูตรอบรมใบขับขี่นะครับออนไลน์ตัวนี้ก็คือเลือกหลักสูตรอบรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ก็จะมีต่ออายุนะครับและอบรม1ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านล่างนี้ครับก็จะเป็นของอบรมของมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่วนมาด้านล่างนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นการต่ออายุใบขับขี่สำหรับผู้ขาดต่ออายุเกิน1ปีนะครับก็ ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับจะเป็นการต่ออายุใบขับขี่ ขับรถขนส่งนะครับตัวนี้จะเป็นการอบรมนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับก็จะเป็นการอบรม ใบขับขี่ของขับรถสาธารณะนั่นเองนะครับผมแล้วตรงส่วนนี้นะครับเราให้เลือกตรง ข้อความด้านบนนะครับคือครับผมกดเข้ามาครับ ลำดับต่อมานะครับ เมื่อกดสมัครเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีตุ้นขึ้นสีแดงครับว่าเวลาเหลือเวลาอบรมอีก90วันนะครับตรงนี้ก็คือ ต่ออายุใบขับขี่ขับรถส่วนบุคคลนะครับดำเนินการนะครับรายวิชาที่ต้องอบรมนะครับก็คือ1ชั่วโมงครับกดดำเนินการต่อนะครับผม ลำดับต่อมานะครับ มาดูตรงนี้ครับก็คือหลักสูตรนะครับก็จะมีการอบรมนะครับ1ชั่วโมงครับตรงนี้ส่วนนี้ก็จะแบ่งออกด้วยกัน4ส่วนนะครับเราต้องทำการอบรมทีละส่วนนะครับทำการกดได้เลยครับผม เริ่มทำการอบรมนะครับ เราทำการกดด้านบนนะครับ ลำดับต่อมาครับ เมื่ออบรมครบตามหลักสูตรแล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับว่า รายวิชาที่ต้องอบรมนะครับ ดูด้านล่างนี้ครับ ก็คือการอบรมอย่างปลอดภัยรถยนต์ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ4/4นี่คือเราดูจนครบ เวลาแล้วครับ แล้วก็จนครบ ตารางหลักสูตรที่กำหนดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม แล้วก็ดูด้านบนครับสีแดงครับ ก็จะเขียนว่าหลักฐานการอบรมจะหมดอายุในอีก 180 วันนะครับ ตรงนี้ก็คือใช้หลักฐานนะครับ เก็บไว้นะครับ จับหน้าจอไว้นะครับผม แล้วก็มาดูส่วนข้างล่างครับ สีเหลืองครับ หลักฐานการผ่านอบรมนะครับ เราทำการกดตรงส่วนนี้ครับผม ลำดับต่อมานะครับ การอบรมนะครับก็จะออกใบ กรุณาบันทึกเพื่อแสดง QR code นี้นะครับ ในการเข้ารับ บริการณขนส่งนะครับผมก็คือเก็บไว้อ้างอิงนะครับผม ก็คือจับหน้าจอไว้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูด้านล่างครับสีแดงนะครับ ผลการอบรมมีอายุ 6 เดือนนะครับ ก็คือนับจากวันที่ผ่านอบรมแล้วเท่านั้นนะครับ เราทำการกดบันทึกได้เลยครับ ตรงนี้สามารถกดได้นะครับ หรือว่า จะสามารถถ่ายหน้าจอไว้เพื่อเป็นหลักฐานก็ได้ครับ กดบันทึกครับผม ก็คือ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ